ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใคร
Action ครับวันนี้เดินทางมาแต่เช้าตรู่ครับ รัตนาธิเบศร์ครับ
ถ้ามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
ไซน้อยเดินทางมา
เพลงกูเปิดทุกทีนะให้มันเตือนมึงไว้
เพิ่มสีสันให้ฝากระโปรงครับที่เก่าซีดนะครับให้ใหม่
คอยมาวัดกับกูวันที่มึงมีตังค์ใช้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร
ด้วยสติกเกอร์ นะครับ เคฟล่า หก ดีครับเดี๋ยวมาดู ตอนเสร็จ ว่าจะ
Ballin' yeah I'm ballin' yeah มึงดูไว้
ฉ่ำว้าวขนาด ไหน
Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร Ballin' yeah I'm ballin' yeah มึงดูไว้
สี่ สาม สอง action เสร็จเรียบร้อยครับกับการหุ้มฝาหน้าเจ้า Toyota อแวนซ่า ครับ ด้วยสติกเกอร์เคฟล่า หก ดี ครับ มิติฉ่ำๆครับ เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากฝาเก่าให้ใหม่ เพียง สามสิบ นาทีครับ ก็ฉ่ำว้าวประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สนใจก็ตามนี้ครับ เอเคฟล่า by หญิงสติกเกอร์ ตื่นมาก็สดใส ศูนย์ แปด หก สาม สี่ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า